ด้านล่าง
ฮัลโหลสวัสดีจ้าวันนี้นะคะ เราก็จะพานางฟ้าบินสูงนะคะ ฮัลโหลเย้เชิญนางฟ้าเลยค่ะ เราขึ้นทางด่วนสวรรค์นะจ๊ะที่รักทุกคน
เชิญค่ะ
นี่ โอ้ยนางฟ้าน่ารักหน้าเด็กมากค่ะ ใช่
อุ้ย ไม่อยากเก็บ moment แบบว่าพี่พี่อุ้มพี่กุ้งนางไปอยู่ข้างหน้า
เก็บเลยค่ะเก็บเลย เก็บได้เลยค่ะ
ไปอยู่ข้างหน้าแล้วก็เดี๋ยวเหล่านางฟ้าเดิน
เก็บได้เลย
แล้ว
เราเราก็จะเดินแบบมาใช่
พี่โบเก็บท้าย
ขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญ
ใช่ไม่เดี๋ยวโบเก็บท้ายโบอยู่ท้าย พี่กุ้งนางพี่กุ้งนางอ่ะไปเดินตามเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ เย้
เราไม่ชุดมาเปลี่ยนเยอะเลย
ไปเปลี่ยนเดี๋ยวคนออกกล้องแล้วพี่ออนอีกชุดหนึ่ง
นี่นี่ไม่ได้นัดกันมาใช่ไหมคะ
นี่ค่ะวันนี้คุณออนมาเดินแบบนะคะไม่ได้นัดค่ะมาเดินแบบ
แดงที่ไม่ได้นัดกันมาใช่ไหมคะเดินแบบค่ะ
สวยมาก ออร่ามาก พี่ออนสวยมากเลยนางฟ้าแต่ละคนเดี๋ยวนะคะ รู้สึกนางฟ้าจะเดินฉับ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 มากเลยนะคะ
เก็บอาการแบบขึ้น stage ค่ะ
อันนี้คือแบบว่าตื่นเต้นหรือว่าดีใจหรือยังไงคะ รู้สึกยังไงคะแบบ ตื่นเต้นมากเลยเนาะแบบดีใจมากๆเลย ขอบคุณเนาะขอบคุณครูพลอยโอ๊ะ
น่ารักเลย
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
ขอเสียงหน่อยจ้า เย้ เดี๋ยวนะคะ เอา
น้องพลอยไปเปิดให้
เอา แม่ล็อกหรือเปล่า
ห้องคะ
ถูกค่ะ
เอาเดี๋ยวเขามาเปิด
ฮัลโหล เย้ เย้
มาค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โห น่ารักมาก
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ ปีที่แล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
คน
<laughs>
ขอบคุณค่ะ ได้เลย
เดี๋ยวถ้าข้างไหนต้องการเปลี่ยน slipper ก็มีเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวของขวัญไว้ใต้ต้นคริสต์มาสนะ โอ้ยเปลี่ยนด้วยเยอะมาก
สวยมากเลยอะ
อันนี้ติดตรงไหนคะเนี่ย ติดตรงนี้เหรอ
ติดตรงไหนได้เลย ติดตรงกิฟได้เลย ติดตรงไหนได้เลย
ติดตรงไหนได้เลย
เก้าอี้สวยจัง
อ่ะบอสลำบากแล้วบอสทำตัวลำบากแล้วบอสติดตรงนี้ลูก
ต้องถอดรองเท้า
เปลี่ยนได้ก็ได้
ตอนนี้น้องฟ้าดีด่าไม่ไหวนะจ๊ะทุกคนเด้อ
ใส่เลยก็ได้
แล้วก็กล่องของขวัญ
นางฟ้ามีแต่คนสวยๆน่ารักทั้งนั้นเล
โอ้ยใครเนี่ย
ย เนย นางฟ้าสวยมาก
แล้วก็ถ้าจะไว้กระเป๋าก็ไว้ในห้องฝั่งขวาได้
สวยมาก สวยมาก ฮัลโหล ยินดีต้อนรับน้องบอสครับ I love you เออเท่มากเลยอะ
น้ำตาจะไหลพี่โอ้ยนัดกันเลยนัดกันเลยนัดกันเลย
หรือว่าให้คุณพลอย
นี่แมทชิ่งกับคุณอย่างนี้สุดยอดเลยนะ
อันนี้เดี๋ยว ของ
ไอไอ
กระเป๋าไว้ในตู้ได้
ไอโฟนไอน้องน้องมันเพิ่นใช้เดี๋ยวหนูขอไปเก็บ
นี่หนีคุยกับบอสเลยว่าปักธงมาดีมากเลยพี่
น้องบอสนั่งนั่ง
ดูหน้าแก้มสีมากเหมือนเด็กน้อยเลย
เหมือนกันตรงไหนได้บ้างเนี่ย เหมือนนัดกันนะเป็นลายวันนี้บอสซัมอะไรนะบอสซัมอันนี้ก็เป็นทีมทีมบอสซัมนะ
ตอนนี้ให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 ้เขา enjoy อย่าอย่าเพิ่งไปนั่งใช่ไหม ตอนนี้โอเค
แจก
กำลังทำอะไรอยู่จ้า นางฟ้ากับเทพบุตร เอ้ยเป็นไงบ้างคะความรู้สึกตอนนี้
รู้สึกแบบ ประทับใจมากค่ะแล้วก็
ไอ้กุ้มน้ำตากุ้มน้ำตาหน่อย ปล่อยเลยค่ะ ปล่อยซอสให้เป็นอิสระเลยค่ะ ปล่อยซอสเลย I love you
แล้วดิฉันร้องไห้แล้ว
แล้วพี่รู้ไหมว่าพี่อะโชคดีมากเลย แล้วแล้วแล้วมัน คือมัน Amazing ตรงที่แฟนพี่ก็มา คือพลังงานอะเราจูนคนเดียวมันอัปเกรดอยู่แล้วพี่ แล้วเนี่ย พี่มา ใช่ แล้วพี่พี่หนูพี่หนูบอกได้เลยว่าพี่จะเจอความมหัศจรรย์ นะหนูจริงๆอุ้ย
ตั้งแต่รู้จักคุณครูก็เจอความมหัศจรรย์มาตลอด ว่ายิ่งอัปเกรดมันยิ่งแบบมหัศจรรย์ค่ะ
แบ่งปันแบ่งปันหน่อยค่ะ คือแบบแบ่งแบ่งปันหนึ่งหนึ่งความมหัศจรรย์ก็ได้ค่ะ
ความมหัศจรรย์ก็คือว่าที่คุณครูจัดงานที่นี่นะคะไม่รู้เลยว่าคุณครูจะจัดเมื่อไหร่ก็แบบปล่อย flow แล้วก็จอง จองโรงแรมคิดว่าจองข้างๆแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าคิดว่าน่าจะอยู่แถวแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ
แล้วว่าครั้งหนึ่ง้เคยมาเคยมาไอคอนสยามดิไอคอนสยามครั้งหนึ่งค่ะแล้วเคยถ่ายรูปแล้วเคยคิดว่าโรงแรมตรงเนี้ยอยากมาอยากมานอนแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นโรงแรมชื่ออะไรนะคะก็ผ่านไปนานมากแล้วแล้วพอเนี่ยแหละก็เลยจองตั๋วค่ะเอ้ยไม่ใช่จองจองที่พักอะค่ะให้แฟนจองแล้วก็ได้ที่พักที่แบบชั้นยี่สิบสามอะคือชั้น
ย ค่ะ แค่ ค่ะ
เดี๋ยวน้องลินแจกค่ะ
แบบแล้วก็มองเห็นตึกสองตึกที่คุณครูเคยไลฟ์บ่อยๆไลฟ์กับโปรดาวอะค่ะที่แบบไลฟ์สนุกสนานจะไปอาบน้ำไม่ได้ไปอาบน้ำสักทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเราก็
อ๋อ อ่า อุ้ยพี่รู้ไหมว่า
ดูแบบ ดูไลฟ์กลับไปกลับมาย้อนกลับไปกลับมาแล้วได้มานอนจริง
อยากจะฝากบอกว่าคือมันมันแพงมากการที่เราเข้าไปเสพ พี่เข้าไปเสพตอนที่โปรดาวไลท์กับคุณครู แล้ววันเนี้ยพี่ก็มาเป็น แล้วพี่ก็ได้มามันจ้วแบบนี่แหละคือการการเสพที่ที่คนส่วนใหญ่เขาคิดว่าแบบ คือเหมือนทำไมเราต้องไปเสพในสิ่งที่เราปรารถนาทำไมเราต้องไปเสพในสิ่งที่เราต้องการ แต่ถ้าเป็นแมสหรือเป็นคนทั่วไปก็จะไปดูแบบ เรื่องที่เราไม่ชอบเนาะคือเราไม่รู้ว่านั่นคือการสร้างตลอดเวลาของเราด้วย
ใช่แล้วก็ต้องเป็นการสร้างที่แบบว่าเราต้องอารมณ์อารมณ์ดีด้วยนะพลังงานเราต้องดีอ่ะแล้วมันจะมาไวมากๆเลย
เออแต่พี่ฉลาด ฉลาดเลือก แล้วแล้วมันมีคีย์สำคัญหนึ่งนะพี่ยังไงก็แล้วแต่อะคือเราอะเผื่อเราจะมาถึงขนาดนี้เนาะมันมีโคลนพอกเราอยู่แล้วแต่ถ้าเมื่อไหร่เราหันหัวมาทางอ่าสัจธรรมของครูพลอยเนาะแล้วเราฟังเรากินเราฟังอะมันเหมือนการชำระล้างอะพี่ยังไงมันคือเหมือนเหมือนเราขัดหม้อหม้อเป็นสีดำใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าฟังวันเดียวแล้วเราจะเก็ตเราจะเข้าใจเราต้องค่อยๆกินค่อยๆดื่มจนเป็นเนื้อเดียวกับเขาพี่แล้วแล้วทุกอย่างมันก็จะโดนชำระล้างโคลนเหมือนพี่ก็จวดมากเลยนะแบบกับการเข้าไปเสพแล้วพี่ไปเป็นหนึ่งเดียวกับไลฟ์นั้นที่โปรดาวไลฟ์กับครูพลอยแล้วพี่ก็ได้มาโอ้โห I love you เลย
แล้วก็แบบมาแบบ อีกคือมานะคือแบบว่าทุกอย่างมหัศจรรย์หมดเลยแล้วพอมาถึงนะ ก็อาหารเช้าตอนตอนแรกอะไม่รวมนะคะก็เลยถามเขาอาหารเช้าเท่าไหร่เขาบอกอุ้ยตัวนี้มีโปรพอดีเลยลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
แล้วก็แบบ
ยซอสให้ของขวัญตลอดทาง
ของขวัญ
อ่า
แล้วก็แบบดีมากๆแล้วก็ชั้นแบบว่าได้นอนชั้นสูงๆแล้วมองเห็นตึกสองตึกที่บอกอะเป็นเราก็ไม่รู้ว่าตึกไหนเราก็ไม่ไม่ค่อยได้มานะคะ
โชคดีมาก ซอสพาอัปเกรดบินสูงด้วยแล้ววันนี้พี่ก็ มาอยู่ชั้นที่สูงที่สุด
ใช่ค่ะ
โหเลิศ
แล้วก็ห่างจากชั้นนี้แบบอยู่ชั้นยี่สิบสามอะคิดดู
โอ
มันห่างจากชั้นนี้ไม่กี่ชั้นเองซึ่งแบบโอ้โหมันดีมากๆเลยแล้วก็แต่ว่าจริง
้ อยาก อยากจะฝากบอกอะไรถึงครูพลอยไหมคะ
คือรักครูพลอยมากค่ะแล้วก็ติดตามมานานแล้วแล้วก็โอ๊ยตายแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะปล่อยเลยค่ะเดี๋ยวนะคะ น้องมีนขอกระดาษทิชชู่หน่อยค่ะ
คือแค่รู้จักครูพลอยเนี่ยชีวิตก็ชีวิตก็ดีขึ้นแน่นอนนะคะ
ให้แล้วไม่ได้แล้วจะหยิบมาที่หน้ามาเลย
กอดกอดหน่อยค่ะกอดหน่อยค่ะกอด
แล้วก็คือจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ต้องเข้าใจนะคะชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว
พี่กอดหน่อยค่ะ
แล้วก็ยิ่งเราอัพพลังงานนะคะแล้วก็คุณครูพลอยนี่คือพลังงานดีอยู่แล้วไปฟังไลฟ์อย่างเดียวนี่คือเราก็อัพพลังงานได้แล้วแล้วก็
แทน แทน
ยิ่งเราเข้าไปเรียนเข้าไปอยู่ในคอร์สแล้วก็
เขียนอะไรกันเนี่ย
ขัดเกลาเนาะยิ่ง
เขียนอวยพรให้ตัวเอง
การที่ไปทำแบบเรียนสมาธิจูนซอสนี่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนมากเลยนะคะเพราะว่าเหมือนเราได้จูนตลอดเวลาได้ได้ฝึกไปจูนไปจูนแล้วก็พลังงานเอา
แล้วก็อวยพรให้คุณครู
ฝึกสันดานตัวเองให้กลับมาอยู่ในสันดานได้
ไปขึ้น ใช่ค่ะ แล้วการแบบกลับมาฟังกลับมาฟัง
นี่น้องจุ๋มกับน้องท็อปเขาพักที่นี่แล้วเขาบอก Amazing เขาเคยปักธง
คอร์สครูนี่ก็คือแบบ มันทำให้แบบเราแบบเหมือนกับว่าเข้าใจลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นแล้วก็จากมากยิ่งขึ้นแล้วก็กลับไปฟังไลฟ์คุณครูก็แบบเข้าใจที่คุณครูพูดมากขึ้นนะแต่คิดว่า
พักที่โรงแรมชั้นนี้ ยี่สิบสาม เลยเล่าเรื่องน้องหนิงให้ฟังว่าได้เลขหนึ่งแปดหนึ่งแปดพี่ดูไลฟ์ครูหนิงเมื่อวาน
ถ้าเราอัพพลังงานมากขึ้นคิดว่าจะเข้าใจสิ่งที่คุณครูพูดมากขึ้นแล้วก็มีความกระจ่างแล้วก็น่าจะแบบความสุขมันเหมือนสวรรค์มีหลายชั้นเหมือนที่คุณครูบอกอะมัน
วันเกิดด้วยนี่นี่นี่ก็วันเกิดเขาเนี่ยห้องเนี้ยยี่แปด ยี่แปดมันเลขประจำตัวพี่เลยไปที่ไหนพี่จะเห็นแต่เลขยี่แปด
มันความสุขมันแบบ มันไม่ได้มีชั้นเดียวนะมันเยอะมากซึ่งแต่ก่อนเราก็
มันเลขประจำตัวพี่
คิดว่าเรามีความสุขดีอยู่แล้วชีวิตดีอยู่แล้วซึ่งจริงไม่ใช่นะคะ
เรายังไม่ถึงแก่นพี่
ใช่เรายังไม่ถึงแก่นจริงๆ
คือเรามีความสุขเป็นเป็นความสุขแค่แค่เปลือกที่มันอยู่ข้างนอกแต่ถ้าเรามาทางครูพลอยอ่ะมัน เขาเรียกว่ามันมันเข้าไปถึงแบบ คือความสุขที่เป็นอิ่มเต็มที่มันมาจากข้างในแล้วมันล้นออกมาข้างนอกจริง
นี่ก็พลังงานเนาะ
แล้วก็แบบเหมือนดูไลฟ์คุณครูคือมันไม่บังเอิญเลยคือปกติมันจะมีไลฟ์ที่คุณครูแบบใส่หมวกใส่แว่นใส่หน้ากากแล้วก็บินลงน้ำบินอะไรอย่างเงี้ยที่คุณครูบอกว่าเออถ้าเราพลังงานต่ำเนี่ยนะมันจะมันทำยังไงก็จะขึ้นยากอย่า up ให้ขึ้นสูงเลยมันไม่ได้มันต้องค่อยๆไต่ดูไลฟ์ตรงนั้นเนี่ยไลฟ์นั้นนี่คือพลังงาน up up มากๆเลยแล้วอยู่ดีเอ่อเห็นคุณครูก็หายไปแล้วคุณครูก็มาทำ Source Energy ทำให้เราได้กลับไปทบทวนตั้งแต่แรกๆที่คุณครูเคยไลฟ์ไว้อะค่ะ
ๆค่ะ
ทำให้โอมันแบบแพงทุกไลฟ์เลยนะคะแบบแพงทุกไลฟ์ในในเพจ Source Energy ที่คุณครูทำ
โอ้ยตบมือให้ตัวเองหน่อย เย้ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เย้ขอบคุณนางฟ้ามากๆเลยนะคะ ที่มาแบ่งปันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศในงานก่อนนะคะ เดี๋ยวให้นางฟ้าได้เขียนความเอ่อถึงครูพลอยเนาะเขียนจดหมายสารรักนะคะ ถึงครูพลอยนะคะ ค่ะ
อะไรคะอย่าล้อกันอย่าล้อกัน
เดี๋ยวนะ
โอ้ยตัวเล็กสุดเขาสวยสวย